หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำ สาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำ
ครับสวัสดีครับผมบ่าวหนองคายพาเว้ามาเลยครับ คือกราบสวัสดี FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC น้องคำหลา FC บ่าวหนองคายพาเว้า ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ เบิ่งคลิปนี้ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคือคลิปคอนเทนต์หลายๆอย่าง อ่าเขาเจ้าก็เอาไปลงไปเบิดแล้วแล้วบ่มีคลิปอันอื่นอันใดบัดนี้ก็มี FC ผู้หนึ่ง บ่แม่นผู้หนึ่งดอกหลายคนอยู่ ผมยังบ่ได้ตอบเพิ่นผมนึกว่าเพิ่นเพิ่นฮู้แล้ว เพิ่นฮู้เรื่องเกี่ยวกับน้องคำหลา ผมก็เลยบ่ได้เว้า บัดนี้เพิ่นจะว่าเออเว้าให้ฟังแด่บ่าวหนองคายว่าซั่น ว่าน้องคำหลาเริ่มต้นมาแต่ไสแต่ไสเขาเจ้าคือดังว่าซั่น โอ้ผู้บ่ก็เลยถามว่าเอ้าผู้บ่ฮู้ก็มีวะนี่ซั่นดอกก็เลยว่า เออบ่บ่บ่ฮู้ก็มีว่าซั่น บัดนี้ผมก็สิเลยมาเว้าให้ฟังว่า <coughs> สตอรี่นางเป็นแบบใดแบบใด เริ่มต้นเป็นแบบใดแบบใดบางคนก็ยังบ่ได้รู้บ่ได้รู้ว่าน้องมาจั่งใดเป็นจั่งใด น้องคือมีกระแสมาจั่งซี้นะ <coughs> ผมก็เลยอ่ะเว้าก็เว้าอ่ะผู้บ่ฮู้ก็มีผู้ฮู้แล้วก็ ครับเบิ่งเบิ่งนำกันเนาะครับติดตามไปนำกันว่าสตอรี่น้องมันเป็นจั่งใดจั่งใดมาจั่งใดจั่งใด ครับผมเป็นคนแรก พอกับคนแรกซ้ำผมเพราะว่าผมเป็นติดตาม ยูทูบเบอร์คนหนึ่งอยู่ในวงวงหนึ่ง <coughs> วงนั่นแหละครับวงกันที่เฮาฮู้กันอยู่แล้ว ก็ยูทูบเบอร์คนนี้กับ ก็เป็น อยู่ในวงอยู่ในวงของวงนี้ คือมื้อนั้นเนาะ อ่ายูทูบเบอร์คนนี้เพิ่น ได้เฮ็ดคลิป ได้คลิปเฮ็ดคลิปออกมาออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องน้องน้องคำหลาเฮานี่ล่ะครับ คือมื้อแรกที่ อ่าเพิ่นมาถาม เพิ่นเห็นน้องคำหลา เนาะตามที่ผมเห็นคลิปคลิปแรกเลยล่ะ เพิ่นเว้าเรื่องว่าเอาเห็นน้องคำหลาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาผู้ใดขี่รถมอเตอร์ไซค์มา <coughs> ผ่านมา มื้อนั้นเป็นมื้อเปิดเอ่อปิดวงของวง หมอลำวงหนึ่งวงใหญ่เนาะครับ ก็เลย อ่ายูทูบเบอร์คนนี้เพิ่นก็เลยมา มาอ่าสัมภาษณ์น้อง ว่าน้องไม่ใสไม่ใส จังซี่นะ บัดนี้น้องก็เลยเว้าน้องคำหลาก็เลยบอกว่า อัน เพิ่นทักหาหนูให้หนูมา มื้อนี้วันที่สิบวันที่ที่ผ่านมาล่ะครับวันที่อ่าวันที่ใดบุล่ะวันที่สิบสามบ่ ที่มื้อมื้อเขาเจ้าปิดวงกันนะ สิบสอง สิบสามมื้อเขาเจ้าปิดวง บัดนี้บ่าวตุ้ยก็เลยได้สัมภาษณ์โอ้ยออกสื่อซ้ำอ่ะออกไปรถก็เลยได้สัมภาษณ์น้องน้องว่ามาจังไดเป็นจังไดไปอยู่จังไดมาจังไดน้องว่าน้องเป็นคนสปป.ลาวมาเฮ็ดงานอยู่กทมคือกรุงเทพนี่นะครับบัดนี้เพิ่นส่งข้อความมาสมัครกับวงใหญ่วงนี้ล่ะครับมาดนแล้วแต่เพิ่นบ่ตอบรับจักเทื่อบัดนี้มีโอกาสมื้อนั้นล่ะวันที่สิบสองบ่เพิ่นก็เลยตอบรับว่ามาได้บ่จั่งซี้นะตอนนั้นน้องอยู่กรุงเทพเด้นี่น้องเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเป็นแม่บ้านเลี้ยงน้องอยู่กรุงเทพตามที่เฮาฮู้ๆกันอยู่บัดนี้น้องก็เลยมาเลยมาในมื้อนั้นบัดนี้นั่งรถน่ะอ่ารถบ้านแพงรถอ่าอะไรก็รถรถบัสของอ่าอ่ามหาสารคามบ้านแพงบัดนี้รถบัสคันนั้นก็เลยขี่ขี่ผ่านบ้านแพงไปอยู่ประมาณวังเจ็ดแปดกิโลนะครับอันนี้เป็นที่ว่าเป็นประเด็นที่เขาเจ้าถามถามกันอยู่อะผมที่ว่าฟังเพราะว่าผมเป็นคนแรกๆแหละที่เบิ่งอ่าเบิ่งช่องยูทูบเบอร์คนนี้บัดนี้น้องก็บ่จักได้เฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดบัดนี้ท่านรถบัสนี่ที่กลับคืนมาส่งก็มันก็เป็นไปบ่ได้น้องก็เลยขอลงตรงนั้นบัดนี้น้องก็ย่างเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้ก็มีพ้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเพิ่นก็เลยจอดถามว่าอีหล่าสิไปไสเออเพิ่นก็เลยว่าไปไปไปนี่ล่ะไปสำนักงานนี่ล่ะเออเพิ่นก็เลยมาส่งมาส่งแล้วก็กะบ่าวอันนี้ล่ะบ่าวต่อนี่ล่ะเห็นเห็นก็เลยเอามาสัมภาษณ์ก็เลยมาถามก็เลยถามก็เลย เอฟ ซี ก็เลยรู้จักว่าเออน้องมาจังซี่จังซี่จังซี่นะคนก็เลยติดอ่า เอฟ ซี ก็เลยติดตามติดตามมาความเป็นมาเป็นไดมาไดก็คนสนใจนะครับเว้าง่ายๆคนสนใจว่าเออน้องมาจังซี่จังซี่เนาะสิได้ฮู้บางคนเพิ่นบ่ฮู้นะแล้วก็มันมาเริ่มเป็นกระแสเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นนะบัดนี้คนอันนี้อันนี้อันนี้รู้แล้วเด้คนรู้แล้วว่าเออน้องไปจังซี่มาจังซี่นะแล้วก็ได้มาขึ้นมื้อนั้นได้มาขึ้นได้มาขึ้นแมวล่าเนาะช่วงปิดอ่าปิดวงของวงวงใหญ่ <coughs> น้องก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปทักทาย เอฟ ซี ของวงวงนั้นล่ะเพิ่นก็เลยถามความเป็นมาว่าเป็นจังไดจังไดจังไดจังซี่นะก็เลยอ่า เอฟ ซี ก็อีตน อีตนก็เลยได้มอบ เงินส่วนหนึ่งน่ะฝากอ่าฝากซ่องนั้นซ่องนี้น่ะมาให้น้อง ก็เลยได้เป็นเงินที่ไปก้อนหนึ่ง เกือบหมื่นนี่ล่ะประมาณเกือบหมื่นนี่ล่ะก็เลยเป็น ให้น้อง ไว้ใส่ใจนะ บัดนี้ก็ อีก มื้อถัดมา มื้อถัดอ่ามื้อถัดมาวันที่ ได้ได้มีการออดิชั่นของวงนั้น บัดนี้น้องก็อยาก น้องตั้งใจมาเพื่อจะมาออดิชั่น ว่าเป็นศิลปิน บัดนี้น้อง มื้อนั้นน้อง ออดิชั่นแล้วมันบ่ผ่าน มันบ่ผ่านบัดนี้ก็หลายๆคนก็ว่าเออ มันบ่ผ่านก็ก็บ่ได้เป็นหยังจังซี่นะก็บ่ได้เป็นหยัง แล้วก็มี เอฟ ซี บางคนว่าท่านบ่ผ่านน่ะก็ ไปสมัครเป็นแดนเซอร์ซะจังซี่นะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็อยากเห็นความเคลื่อนไหวจังซี่นะเพราะว่า เอฟ ซี ติดตามมาว่าเออน้องน้องมัน น้องคำหลานี่บ่ธรรมดาจังซี่นะ กะซั่นก็สิบ่บ่เป็นคนติดตามมาเป็นจังซี่จังซี่นะหนึ่งหนึ่ง ความมีตนสงสาร ความเอ็นดู แล้วก็ความไกลบ้านไกลเมืองมานี่ล่ะผู้ใดอยากฮู้ผู้ใดอยากผู้ใดก็อยาก เห็นอยากติดตามอยากซอยเหลือจังซี่นะ วันนี้ในมื้อนั้นมันออดิชั่นออดิชั่นบ่ผ่าน น้องก็เลยสิสมัครมาสมัครแดนเซอร์ นะ บัดนี้ทางนี้ทางอันนั้นก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเพิ่นบ่รับ แดนเซอร์ บ่รับแดนเซอร์เฮ็ดจังได๋เพิ่นเพิ่นอยากขออยู่ในวงก็ได้จังซี่นะเพิ่นก็เลยมาให้สิให้มาให้เฮ็ด อ่าอยู่ในวงหั่นล่ะ แต่ มันเกิดเหตุการณ์หยังบ่เฮาก็บ่รู้จัก บัดนี้ก็หายเงียบไปพักนึงเด้ น้องนี่หายเงียบไปพักนึง บ่รู้จักเลยว่าไปจังไดมาจังได แต่ว่ามีอีกช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งช่องของ ยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่ง ที่น้องไปอยู่นำหั้นนะ น้องไปอยู่นำน้องไปอาศัยนำอยู่ห้องพัก ก็เลย อ่าเฮาเฮาถึงรู้ความความเคลื่อนไหวของน้องว่าเออน้องยังอยู่เด้อน้องจังซี่จังซี่ยังอยู่จังซี่นะ บัดนี้ก็เช่าห้องอยู่ มันก็มีอยู่ช่องสองช่องนี่ล่ะที่มันก็ติดตามว่าเฮาก็ เอฟ ซี ก็เลยฮู้ว่าเออน้องอยู่สิน้องยังอยู่เด้อน้องยังอยู่ห้องพักห้องพิกห้องพักสินะ บัดนี้ก็ คือว่าน้องก็บ่มีโอกาสที่จะได้ ได้เป็นศิลปินแหละบ่ได้ร้องเพลงอยู่ในวงใดวงหนึ่งแล้ว น้องก็เลยตัดสินใจสิสิกลับ นะครับอันนี้ตามที่เฮาเบิ่งๆกันอยู่ตามที่ผมเบิ่งได้นี่ น้องสิได้กลับกรุงเทพกลับกทมไปเฮ็ดงาน งานงานเก่าเพิ่นงานอ่าเป็นแม่บ้านเลี้ยงน้อง บัดนี้บังเอิญเนาะครับเนาะ บังเอิญ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเพิ่นที่ขับรถมาส่งน้องคำหล้านี่อยู่โดมเพื่อที่มาล่า มาล่า แม่คนหนึ่งที่เพิ่นรู้จักกันนะ บัดนี้ก็ ก็โทรศัพท์ มานะตามที่เฮาเป็น story ที่ว่าเป็นเพลงหอบฝันข้ามโขงที่เฮาเห็นเห็นเป็น music ของน้องนี่แหละครับบ่แตกต่างกัน อันนี้เฮาเว้า ย้อนมาเพื่ออ่า เอฟ ซี เนี่ยที่บางคนบ่ฮู้ <laughs> ตอบผมหลายๆเด้ครับ ส่งข้อความมาบอกผมว่าเอออยากฮู้ว่ามันควรเป็นมาแม่งใดจังซี่นะ ผมก็เลยบอกให้ฟัง บัดนี้ก็ คือโทรศัพท์บ่เป็นโทรศัพท์ผู้ใดบัดนี้โทรศัพท์แม่สุภาพ ได้โทรมาหาน้องให้น้องเข้าไปหา ให้น้องเข้าไปหาอยู่บ้าน น้องเข้าไปหาอยู่บ้านก็เลยเป็นกระแสเออเฮาก็เลยเห็นเห็นกันอยู่ว่าเออน้อง น้องก็อยู่ในยังยังอยู่ในนี่เออเพราะว่าแม่สุภาพ รับน้องมาอยู่นำมาสอบถามว่าเออน้องสิไปยังไดมายังได จังซี่นะ บัดนี้ก็เลยคุยกันประมาณนี้ล่ะแม่สุภาพกับน้องคำหล้าคุยกันว่าอยากไปอยู่วงนี้วงนี้บ่จังซี่นะ ก็ตอนนั้นเฮาก็ยังบ่ฮู้จักว่าน้องตัดสินใจหรือบ่ตัดสินใจบัดนี้ อ่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนี่ย ก็เลยมาหาแม่สุภาพก็เลยมาถามแม่สุภาพมันเป็นจังไดมาจังไดจังซี่นะ อ่ามื้อนั้นก็ อ่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็เลย ไลฟ์สดเนาะก็มีคนติดตามเบิ่งอะเป็นหมื่นนะครับในมื้อนั้น น้องก็เลยเป็นกระแสตรงนี้ น้องก็เลยเป็นกระแสบ่ว่าเป็นกระแสตรงนี้หรอกเป็นกระแสตั้งแต่เริ่มแรกที่น้องลงรถมา บางคนว่าโอ้ยางมาตั้งสิบห้ากิโล ไผถึงยางมาได้มันฟังให้มันเข้าใจครับน้องบ่ได้ยางมาตั้งสิบห้ากิโลรถมันเลยรถมันแล่นผ่านบ้านแพงไป ประมาณ เจ็ดแปด โลแล้วก็น้องเลยก็ลงรถตรงนั้นแล้วย่างมาแล้วก็พ้อมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็เพิ่นเพิ่นเลยมาส่งอยู่โดมให้เข้าใจตรงนี้แล้วบางคนอ้ายางมาเองแต่ว่าสิบสี่ สิบห้ากิโลให้ฟังอยู่ตรงนี้อันนี้ผมเป็นคนแรกๆแหละครับเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี ของยูทูบเบอร์คนนั้น นะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์ของวงนี้แหละครับผมนั่นแหละครับเป็นคนเป็นอ่าเออผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็น เอฟ ซี ของวงนี้ มาแต่ไหนแต่ไรแต่ดนแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ บ่ได้เป็น เอฟ ซี ทางวงใหญ่แล้วผมมาเป็น เอฟ ซี ของ หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็เฮ็ด ข่าวเกี่ยวกับตรงนี้ <coughs> นี่แหละครับ เอฟ ซี บางคนเนาะเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นอยากฮู้จักความเป็นมาของน้องคำหล้าว่าเป็นจังซี่จังซี่จังซี่นะผมก็เลยอธิบายให้ฟัง อันบางคนฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะบางคนที่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็สิได้เข้าใจว่าเออเนาะน้องมันมาจังซี่น้องเป็นจังซี่จังซี่จังซี่เนาะ นี่ล่ะครับ ก็ นี่ล่ะเว้าให้ฟังเว้าให้ฟังก็ความคืบความคืบหน้าของเพชรลำเพลินตอนนี้แล้วก็ความคืบหน้าของน้องอ่าน้องคำหลาตอนนี้ยังบ่มีเนาะครับเนาะก็มีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอ่าอ่าผู้ใหญ่บ้านสายจวด เพิ่นก็ ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดเกี่ยวกับ วางแผน วางแผนงานเพิ่น วางแผนเรื่องเกี่ยวกับอ่า รถแห่ นะครับเฮาก็ติดตาม เบิ่งอันนี้คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับคลิปแบบ เว้าเล่นเว้า เว้าหัวกันเว้า เว้าเกี่ยวกับความเป็นมาของน้องคำหลา ว่าน้องคำหลามาจังซี่จังซี่จังซี่ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ฮู้จัก ผมก็เลยมาอธิบายฟังว่าอันนี้ผมส่วนที่ผมฮู้จักเนาะครับเนาะ อันนี้ ก็บ่มีหยังหลายครับ ผมบ่าวหนองคาย พาเว้า มาตอบ คำถามให้ เอฟ ซี บางคนที่เพิ่นบ่ยังบ่รู้จักความเป็นมาของน้องคำหลา ว่าน้องคำหลามันมีกระแสอยู่ในเมืองไทยนี่มาแบบใดแบบใดผมก็เลยอธิบายตรงนี้เนาะครับเนาะ อ่าเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องมาถามผมอีกแล้วบัดนี้นะผมบอกแล้วเด้อนี่ ก็ผมบ่าวหนองคายครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เพชรลำเพลิน เอฟ ซี น้องคำหลา บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งซ้าย บ่ว่าสร้างทางประเทศไทย ทาง ยู เอส เอ ครับ ที่สนับสนุนเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับซอย Subscribe ซอยกดกระดิ่งเพื่อที่รับชมคลิปต่อๆไปเนาะครับผมบ่าวหนองคายสวัสดีครับ